ต้มยาสมุนไพรนะคะ ที่ได้มาจากหลวงปู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างของตัวยาสมุนไพรนะคะ นี่ท่านจัดมาอย่างนี้ค่ะทุกคน แล้วก็กินได้เรื่อยๆเลยนะคะ แทนน้ำเปล่าได้เลยนะคะ กินเหมือนน้ำชาเลยค่ะ เราจะต้มเดือดๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มน้ำได้เรื่อยๆนะคะ ต้มกินได้บ่อยๆ ต้มจนกว่าน้ำจะจืดสีซีดไปเลยค่ะ มาดื่มสมุนไพรพร้อมกันกับแววน้อยนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเองค่ะ แววน้อยก็อยากรู้เหมือนกันนะว่ามีส่วนผสมของตัวยาใดบ้างนะคะ เนี่ยมันจะเป็นแบบไม้ แล้วก็นี้น่าจะเป็นหนวดแมวนะคะ เดือดๆเลย น่าทาน หม้อนี้กลายเป็นหม้อต้มสมุนไพรไปแล้วค่ะ หม้อสแตนเลสนะคะ สวัสดียามเช้าจ้าทุกคน พบกับเช้าวันใหม่นะคะ พี่ชาติเขาต้มน้ำสมุนไพรนะคะ ของหลวงปู่จือนี่แบบนี้จ้า เข้มข้นมาก เดี๋ยวแววน้อยจะมาชิมนะคะ ว่าเป็นรสชาติแบบไหนนะคะ แบบกินแล้วก็ให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่ปวดบ่เมื่อยเนาะ เป่าก่อนค่ะ รสชาติดี นี่ แววน้อยซด เดี๋ยวสิซดให้เบิดเลยนะคะ ฮ้อนอยู่ เบิดแล้ว เกลี้ยง กินแทนน้ำได้เลยนะคะ หลวงปู่ท่านบอกนะคะ แล้วก็มีความเมตตานะคะ ให้กับญาติโยมนะคะ ที่เข้าไปกราบไหว้ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แววน้อยไปแล้วก็ได้ดื่มน้ำของท่านนะคะ ตอนนี้แววน้อยก็กลับมาถึงอยุธยาแล้วนะคะ ไปวันเดียวกลับวันเดียวนะคะ ทางเกือบ 300 โลนะคะ จังหวัดชัยภูมิ หนองบัวระเวนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็ไปเที่ยวทำบุญกันได้นะคะ แววน้อยขออนุญาตใส่แว่นนะคะ แบบแสบตานะคะ แสงล้ำไหลล้ำไหล จ้า คุณป้าบอกไลฟ์สด ไลฟ์สด เพิ่นว่า บ่แม่นดอก แววน้อยก็อัดคลิปเนาะ อยากมีความเคลื่อนไหว แล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมนะคะว่าวันนี้แววน้อยทำภารกิจอะไรบ้างนะคะ มาร่วมฟังคำสวดมนต์และร่วมอนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ ลูกขออัญเชิญเจ้าบ้านเจ้าเรือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสถานที่ที่ลูกได้กล่าวมานี้ มาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอให้มีแต่แสงสว่าง ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ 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 ลูกขอบุญบารมีด้วยนะเจ้าคะ วันดีฤกษ์ดีมีชัยน้อมนำไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าบ้านเจ้าเรือนพร้อมกันกับแววน้อยนะคะทุกคน นี่มาซื้อส้มตำมาซื้อส้มตำ
ซื้อส้มตำ
เดี๋ยวไปเมืองแซ่บ
ส้มตำนี่บ่ค่อยได้ตำหลายปานใดเลยล่ะ เพราะว่า
เป็นหยัง
ทำรับงานพิเศษเพิ่มอีก
โอ้ รับงานพิเศษเพิ่ม
จ้ะ คือ
ส้มตำเพิ่นแซ่บๆ
จ้ะ
อันนี้เข้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังคุณป้าอนุญาตแล้วค่ะ
จ้า
เพีย ส้มตำบ้านๆเลย ขอสัมภาษณ์แน่ป้า อยู่จังหวัดหยัง
จ้า อยู่จังหวัดศรีสะเกษจ้า
ศรีสะเกษ หมู่บ้านหยัง จังหวัดหยังคะ
จังหวัดศรีสะเกษ หมู่บ้าน อำเภอขุนหาญจ้า
อำเภอขุนหาญ โอ้ย คุณน่ะ คุณปาด เพิ่นบ่แพงเครื่องเด้อนี่
บ่
แต่ก่อนขาย 30 บาท ตอนนี้เท่าไหร่ 30 หรือ 35
35 จ้า
35 เพิ่มมา 5 บาทเองค่ะ จ้ะ คุณน่ะ โหลปลาร้าเพิ่น คุณ นัวๆ คุณเด้อ คุณน่ะ นี่ๆๆ เพิ่นบ่หวงเด้ เฮ็ดโลดเพิ่นว่า
เอาเขา ไม่ คันนี้บ่คันแห้ง
นี่สองกระบวย เพิ่นใส่นี่เพิ่นคน
ต้มมึงใดๆ นี่
อันนี้เพิ่นต้มเอาน้ำบักขาม โอ้
โอ้ ตัวเบลอเบลา
พุ่นน่ะ
มันแห้ง
เพิ่นสีกใส่ ใส่สองตัวมึง 35 บาท สิไปคุ้มหยังพุ่น
สามตัว
อู้ สามตัวพุ่น เพิ่นว่า พุ่นน่ะ
มันเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ แตกจวกจากเลยน้ำลาย หยัง ป้าเพิ่นหัวขวัญ <laughs> เพิ่นอารมณ์ดีเด้ป้า นี่ เส้นบักหุ่ง บักถั่ว คุ้มราคา ถ้าเกิดว่าไปซื้อข้างนอกนี่ บ่ได้ราคานี่ 40 จ้า 45 เพราะว่าได้หลายคักค่ะ พุ่นน่ะ อันนี้แววน้อยสั่งแบบว่าบ่ต้องเผ็ดหลาย ให้เด็กน้อยกินนำ เสียงดังจกจากจกจากแล้ว โอ้ย
ปริมาณเลยได้ล่ะนี่
เพิ่นน่ะบ่เคยลดปริมาณเลย
บ่
เพิ่นก็ตักใส่ จวกใส่โลด แซ่บๆ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม
แมววิ่ง
<laughs> คุณป้าเพิ่นใจใหญ่เด้ เพิ่นให้หลาย เพิ่นแถม เพิ่นบ่ย้านเพิ่นขาดทุน ขอให้ลูกค้ากินอิ่ม
ขาดบ่รู้ รู้แต่ว่าให้แต่ตำได้ ตำอย่างเดียว
แววน้อยมักสั่งปูปลาร้าเพิ่น เผ็ดปานกลาง ปานกลางเพิ่นนี่ โอ้โห เผ็ดมากๆ ขนาดไอ้สายก็ยังกินบ่ได้ แต่ก็สั่ง มันแซ่บ พุ้นน่ะ จักว่าน้ำบักหุ่งหรือน้ำอิหยัง <laughs> เพิ่นบอกว่าเอาไปคลุกกับข้าวเพิ่นนะ
คักเลยเนาะ โอ้ย
พุ้นน่ะ บ้านๆ บ่พุ้นน่ะ หม่องเพิ่น เพิ่นปลูกฮอดบักพริกบักพาย ปลูก
เอ้า ตามมาเลย
เออ ได้แล้ว พุ้นน่ะ 35 บาท นี่เอาของก่อน 35 บาท แซ่บๆ จังสีแบบนี้เนาะ นี่มึง ใส่ต่อหน้าป้า
จ้ะ
มากินแซ่บๆ นำกันค่ะ นี่ส้มตำปูปลาร้าแซ่บๆ นะคะ ของป้านี่แซ่บแน่นอนค่ะ เพิ่นบ่หวงเครื่องเลยค่ะ อันนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นค่ะ มีทั้งลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นปลาแดง แล้วก็ปลาขาวค่ะ แซ่บๆ ตอนทอดนี่ โอ้ย พองขนาดเลย อันนี้จะเป็นเกี๊ยวค่ะ ซื้อมา 25 บาท จะมีหมู แล้วก็มีวุ้นเส้นลงน้อยๆ ค่ะ มาเด้อค่ะ มากินแซ่บๆ นำกันนะคะ